ที่จังหวัดยะลา ศาลจังหวัดยะลา ร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยะลา จัดกิจกรรมวันรพีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย โดยมีนายนิวัฒน์ทั่งทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหล่มสัก ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดยะลา ประธานในพิธี พร้อมด้วยนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตำรวจ หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมจังหวัดยะลาเข้าร่วม ณ ศาลจังหวัดยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งในกิจกรรมนะคะมีพิธีสงฆ์โดยพระสงฆ์จำนวน สิบ รูป ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นสิริมงคลและพิธีวางพวงมาลา รวม ยี่สิบเก้า หน่วยงานในสังกัด เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ได้กล่าวราชสดุดีและยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดนิทรรศการอีกด้วยค่ะ
ซึ่งทุกวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและระลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นนักนิติศาสตร์ และทรงวางระบบแบบแผนศาลยุติธรรม รวมถึงทรงจัดตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยครับ